สวัสดีครับพบกับช่องลุงมนสายเฮงอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะ มาให้ย่าอาชินะครับ พอดีมี FC จากเชียงใหม่นะครับ คุณวนิดานะครับ ไม่แน่ใจนะครับ เป็นภาษาอังกฤษ นี่นะครับ ขึ้นเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ให้ย่าอาชินะครับ หวย8ใบนะครับคราวก่อนก็ ให้ย่าอาชิ8ใบเหมือนกันนะครับ แต่ไม่รู้ถูกหรือเปล่าลุงไม่แน่ใจนะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้ รอย่าอาชิอยู่นะครับ ไปรับหลานอยู่แป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เจอย่าอาชิแล้วนะครับ
จ้า
มาเอารางวัลครับ8ใบ
โอ้
นี่นะครับ
อาชีลงไปเอารางวัลลูก
มาเลยมาเลย
โอ้เดี๋ยวนะคะ
เลือกเอาเลยนะครับ
เดี๋ยวนะคะ FC เราไปเอาเงินเราไปเอาเงินก่อนไป เราไปจับเอาเงินก่อนลูกเดี๋ยวสักหน่อยสักหน่อยเอาเงินก่อน
ลงมาลูกลงมาเร็ว เอาเข้าร่มก่อนเอาเข้าร่มเอาเข้าร่มกระเติบมาอีกลูกกระเติบมาอีก
เดี๋ยวเรามาเข้าร่มนี่เข้าร่มนี่ กระเถิบไปอีกเนาะ
ครับ เติบมาอีกกระเติบมาอีก มึงหันไปหาอยู่บ้านไปอยู่บ่
แล้วค่อยอันนั้นไปเฮือนปลาลอง
บ่
ลืมไป ไปเฮือนปลาลอง ไป
นี่เลยมาเลยมาเลย
ลงไปไปเอา เลยลูกไปเอาเงินล้านก่อนเอาเงิน6
มา
ล้านก่อนเร็ว
มามามาลูกมาเอา
เอา มาแม่เราพาไปเอาเลยเร็ว
มาเลือกหน่อยลูกคนเก่ง
มาเลือกเอาเลยมาเลือกเอาเลยคนเก่งปะ
โอ้โห
นี่มาเลือกเอาชี้จะเอาใบไหนชี้ให้แม่ ชี้ให้แม่เฉยๆชี้อะไรแม่ยังละชี้เอาชี้เอชี้ โอ้ย เขาก็เอาบ่นี่เลยเขาให้เลือกเอาบ่
เลือกเอาเลย
โอ
8ใบ
้
เอาเป็นชุดก็ได้เป็นใบก็ได้
เป็นใบเอา โอ้ยอาสาธุ
FC คนงวดคน FC เชียงใหม่นะ
โอ
FC จากเชียงใหม่นะครับงวดที่แล้วก็ให้8ใบนะครับ
้ บอก จ้าสาธุเฮ้อ
งวดที่แล้วแกก็จะให้
แม่โสระพี เฮ้อแม่โสระพี
ป้าจำลองเหมือนกัน
ให้เฮ้อแม่โสระพี
ครับ
มาดลบันดาลเฮ้อผู้ค้าได้ในเด้อรางวัล
เราว่าถ้าไปเต้นตู่น้ำเขา
ก็ไม่ได้ไป สาม
เพียง
จ้า
แสดงว่ากันป้อยข้าวเนาะ
อันนี้สามอันนี้3 1 3 2
สาธุสาธุ
3 2 3 3โอ้ยไม่
สาธุ
สาม ที่เรียกว่าสาม
เอาสามอะไร เลือกเลยเลือกเลย ตามสบายเลยนะครับ
2 2 2 1 3ไม่มี
อันมาเลขอันมือมันอย่างอันนี้แต่นะเลขเพนเลยวะ
หมดแล้ว เอ้าเหลือตัวกลับอยู่
ไหน
เหลือ 67
ใกล้เคียงกันอยู่กับ
เอานี่ละอ่ะ
ใกล้เคียงกันอยู่กับ
ดึงเลย
ใบหนึ่งจ้ะ
รถ กับเลขปลาจำลอง
เอามาทั้งคู่นั่นแหละ
เอาไปหนึ่งก้อนเอาอันละใบ
บ่โอเคเอา
จะเอาอันหนึ่งเอาอันหนึ่ง เดี๋ยวไปจำลองเลย
ใบหนึ่งบ่
จ้า
213
213เอา 213
ใกล้เคียงกันอยู่กับมันนะมันบ่มี12
47 47จ้า47 48จ้า ขอในเด้อแม่โสระพีเด้อลูกได้มาเด้อ
ใกล้เคียงกันกับ ใกล้เคียงกันกับอันนี้แล้วนี่ กับอัน รถอย่างรถแตะนี่ละ
ตัวไหนอีก นี่13ของ
บอก
เนี่ยจุดธูปในเศร้านี่
บอก
ของยายจำลองจุดธูป
อาจารย์อันนี้ละเอาเลยจะเอาเลขป้าจำลอง ฝันเห็นพญานาคเลยจ้ะ
อืม
44บ่ฝันเห็นพวกแม่ย่า
447 4477 79 97
บ่
เอา97เนี่ย
เอา97จ้ะ อันฝันเห็นพญานาคกับฝันเห็นอันแม่โสระพีเพิ่นมาเด้จ้ะ
ห่วย
ยิ้มเพิ่นหาเพิ่นไม่ได้เฮอเพิ่นไม่ว้าวเพิ่นได้
บ่
เพิ่นยืนยิ้มซื่อๆได้
ได้โชคแล้ววะเนี่ย
บ่ สามมากัน จ้าหวยตัวไหนหวยตัวไหนบอกเราด้วย
ทำไมมันไม่ค่อยได้ยินเสียง
เดี๋ยวนกเอาตัวไหนเอาบอกเราด้วยตัวไหนนี่เรามี8
เนาะ
ใบนี่เราจะเอาให้เธอเอาทีนี้นะ
อะไรอะ
ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่ เอามีใบอะไรบ้าง
เอาเธอนั่นแหละพูดมา เลขเธอ
เอาสองเอา127
หมด27หมด
27หมด127หมด
068
068
068กี่ใบ เอาคนละใบใช่ป่ะ
อ่ะ เอาคนละใบ
เอาคนละใบ068นะแล้วก็เดี๋ยวนะ37378
โอเค
378
มี778กับ978
ไม่เอา
อืม
แล้วก็อะไรนะ1127ไม่มีเลยเหรอ
27หมดแล้วเจ้าของบ้านเอาไปหมดแล้ว
เฮ้ยจะซื้อทำไมไอ้พวกคนหนึ่งก็ถูกกันโน่น
<laughs> เอาอายุ5
เอา 1172เอา
หนึ่ง
72ก็หมด1 2 3
เจ้าของบ้านเอาไปหมดแล้ว
4 5 6 7เอาเหลืออีกใบหนึ่ง
เอา172ป่ะ
ไม่
มันไม่มี
7227หมดแล้ว เหลือตัวนี้ ติ๊กตอกติ๊กตอก
อายุลุงพล50 55
5 45
สี่เออ45 45เอาอายุลุงพลเอออันนี้เดี๋ยวใบหนึ่งพอ
มี29ไหมเอา
หมดครบแล้ว
ครบแล้ว8ใบเธอ
นี่นะครับ FC นะครับ จากเชียงใหม่นะครับ
ครบแล้ว
พี่วนิดาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ
จ้าเดี๋ยวเด้อเราขอบคุณ FC ก่อนเธอ
จากเชียงใหม่นะครับ นะครับ
จ้า
นี่นะครับ อ้าว นี่นะครับ เอายะถือ
จ้า
ขอบคุณ FC หน่อย FC จากเชียงใหม่นะครับ
จ้าโอ๊ย
เอ้า
ไหนไหนไปจะโอ๊ย
เอ้า
สงสัยจะ
สงสัยใบนั่นแหละครับ
45นี่แหละ
โอ้
ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ FC จากเชียงใหม่เนาะขอบคุณนะคะ
ครับผม
ขอให้ได้นะคะ ให้แม่โสระพีนะคะ ให้ย่าได้ใบหนึ่งก็เอาเนาะในชีวิตนะคะ
ครับ
ให้ถูกอันลอตเตอรี่บ้างไม่เคยซื้อจะคือค่ะ
ขอให้ FC สุขภาพแข็งแรงเนาะ
ขอให้ FC อันสุขภาพแข็งแรงเฮ้ออันร่ำรวยเฮ้อโชคดีตลอดปีตลอดไปเฮ้อได้โชคได้ลาภนะคะ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อร่ำรวยร่ำรวยค่ะ อายุมั่นขวัญยืนเด้อค่ะ
นี่นะครับ จัดให้แล้วนะครับ โอเคนะครับผม ก็คือนี่นะครับFC โอนเงินมาให้ลุงมนแล้วนะครับ แล้วก็เดือนงวดที่แล้วก็ให้8ใบนะครับ ก็ให้8ใบนะครับ
โอ้โชคโชค
ก็งวดนี้ขอให้ถูกรางวัลเด้อ
โชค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 เอากระเป๋าเด้อโชคเด้อโชคเด้อมีเคยถือน้ำมูกเขาได้ในเด้อค่ะ
เมื่อเช้านี่ไปหาหลายรอบเดี๋ยวไ่เห็น
บ่ค่อยไปอันเมื่อเช้านี่นะค่อยไปโมบุญบางตูมเอามาแต่โมบุญผัดไปเฮิรน
ที่มากกับไอ้เยอุ่นน่ะ
จ้า
เออนั่นแหละผมก็เอื้อน
โอ้เขายืนทางหลังเฮิรน
โอเคโอเคนะครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ โชคดีและสวัสดีครับ
จ้า